สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการร้องคาราโอเกะบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่เอาไว้ร้องคาราโอเกะในงานปาร์ตี้ต่างๆเนาะแล้วรวมถึงงานปีใหม่นะครับก็หลายคนว่าถามว่านะครับว่าเวลาเราร้องคาราโอเกะนะครับเราจะต้องการติดตั้งแอปนะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับการติดตั้งแอปบนเครื่องคอมพิวเตอร์เราไม่จำเป็นแล้วนะครับเราสามารถเข้าที่เว็บไซต์ได้นะครับก็เวลาเปิดเนาะเวลาเราเปิดนะครับตัวอย่างแล้วกันเนาะเข้าที่เว็บไซต์นะครับเข้าที่เว็บไซต์หน้า Google นะครับหน้า Google เลยนะครับอ่ะเราตรงช่องค้นหานะครับตรงช่องค้นหาเนี่ยนะครับให้พิมพ์คำว่าสยามโอเกะนะครับ S I A M นะครับตัวพิมพ์เล็กนะครับ S I A M นะครับ O K E นะครับสยามโอเกะนะครับ Enter ไปนะครับก็จะเจอเว็บแรกนะครับสยามโอเกะ ดอท คอม นะครับนี่เข้าไปเว็บไซต์นี้เลยนะซึ่งมันจะสามารถร้องได้ทันทีนะครับโดยที่เราไม่ต้องสมัครสมาชิกก็ได้นะครับให้ทำการกดคำว่าสร้างห้องโดยด่วนนะครับสร้างห้องด่วนนะครับสร้างห้องด่วนอันนี้นะครับหรือถ้าใครเข้าเป็นประจำนะใครเข้าเป็นประจำนะครับสามารถสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผมจะไม่แนะนำการสมัครสมาชิกแล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้เราจะมาสร้างห้องโดยด่วนกันนะครับอ่าก็พิมพ์ชื่อเล่นของคุณนะครับสมมุติสมมุติแล้วกันว่าชื่อเล่นผมใช้คำว่า test นะครับใช้คำว่า test นะครับกดคำว่าสร้างห้องนะครับมันก็จะเข้าสู่หน้าของการเลือกเพลงเลยนะครับตัวของเอ่อเว็บไซต์นะครับถ้าจะขยายให้เต็มหน้าจอนะให้เรากดปุ่ม เอฟ สิบเอ็ด ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับมันจะขยายเต็มหน้าจอแบบนี้นะครับมันจะขยายเต็มหน้าจอแบบนี้นะครับเวลาตัดเสียงนะครับนักร้องให้กดตรงไมค์นะครับตรงไมค์ด้านล่างนี่นะครับให้เป็นรูปสีแดงแบบนี้นะครับมันจะปิดเสียงร้องนะครับซึ่งการเลือกเพลงนะครับก็เลือกเหมือนกับยังไงดีล่ะเลือกเหมือนกับคาราโอเกะทั่วไปนะฮะโดยการกดคำว่าค้นหาเพลงนะครับเอาเมาส์ไปคลิกที่ค้นหาเพลงและทำการพิมพ์ชื่อเพลงหรือว่าชื่อศิลปินที่คุณอยากต้องการค้นหานะครับในตัวของสยามโอเกะนี้นะครับมันจะมีบางเพลงนะครับบางเพลงซึ่งไม่ใช่ทุกเพลงที่มันจะมีนะครับอ่าสมมุติแล้วกันเนาะอ่าเอาอะไรล่ะอ่าตัวนี้ครับอ่าเวลาเราจะเลือกอะไรนะครับเลือกอะไรสมมติว่าเลือกเพลงนี้นะครับเอาเมาส์ไปคลิกทีนึงมันก็จะเอาไฟล์นะครับ list เพลงเนี่ยไปใส่ในไปใส่ในคิวเพลงให้นะครับไปใส่ในคิวเพลงให้นะครับซึ่งแน่นอนละผมจะไม่ทำให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าทำให้ดูเนี่ยมันจะติดลิขสิทธิ์นะโอเคดังนั้นนะครับก็กดปุ่มค้นหาเพลงนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงที่คุณต้องการนะครับชื่อพิมพ์ชื่อเพลงที่คุณต้องการนะครับอ่าสองศูนย์สอง สองพันสองนะครับราตรีอะไรประมาณนี้นะครับผีเสื้อราตรีอะไรประมาณนี้ถ้าคุณต้องการก็เอาเมาส์ไปคลิกนะครับทีนึงอ่ามันก็จะอยู่ในคิวเพลงให้นะครับปิดหน้าต่างค้นหาเพลงโดยโดยใช้ปุ่มกากบาทด้านขวามือด้านบนนี้นะครับปิดนะครับแล้วก็ตัวของมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์เราสามารถเพิ่มได้นะครับว่าเพิ่ม sub bass เบสเสียงกลางเสียงอะไรนู่นนี่นั่นได้นะครับความความแหลมเสียงแหลมเสียงสูงนะครับซึ่งโปรแกรมนี้นะครับยังสามารถที่จะ ใช้มือถือสแกนนะคือเว็บไซต์นี้ยังสามารถใช้มือถือสแกนเพื่อเลือกเพลงได้นะครับคือรีโมทผ่านตัวของมือถือเรานะครับในการใช้งานนั่นเองนะครับตัวทั่วไปนะครับถ้ายังไม่สมัครสมาชิกนะครับมันยังไม่สมัครสมาชิกขึ้นมามันจะสามารถเข้ามาค้นหาเพลงได้โดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับหากใครที่ทำการสมัครสมาชิกแล้วนะครับและก็ใช้ User ไอ ดี เดียวกันในการล็อกอินเข้านะครับในการใช้ล็อกอินเข้าเราจะสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อทำการรีโมทเลือกเพลงผ่านมือถือได้นะครับพอเราเลือกเพลงมือถือนะครับตรงมือถือที่คิวเพลงนะครับมันจะมี list ให้นะที่คิวเพลงมันจะมี list ให้นะครับขึ้นมาแสดงตามที่เราเลือกบนมือถือนั่นเองนะครับโอเคในเรื่องของโปรแกรมนะครับเสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะครับอยากต้องการเพลงอะไรกดค้นหาแล้วกดพิมพ์ชื่อเพลงจากนั้นนะครับเพลงก็จะสรุปแสดงมาในหน้าจอเป็นแบบรูปแบบวิดีโอนะครับเป็น เอ็ม วี เพลงคาราโอเกะเนาะจะเป็น เอ็ม วี มานะครับแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับในการตั้งค่าก่อนการเล่นนะครับสำหรับคนที่อยากต้องการให้เสียงออกลำโพงซ้ายและขวานะลำโพงซ้ายและขวานะครับพร้อมกันนะครับเพราะว่าถ้าเราถ้าเราใช้เว็บไซต์นี้นะครับเวลาเราปิดไมค์นะครับปิดไมค์ตรงนี้นะเสียงมันจะออกเพียงแค่ลำโพงด้านซ้ายเท่านั้นนะครับเสียงมันจะออกแค่ลำโพงด้านซ้ายเท่านั้นนะครับซึ่งลำโพงด้านขวามันจะเป็นเสียงคนร้องแล้วก็ดนตรีนะครับคนร้องแล้วก็ดนตรีดังนั้นเราจึงต้องมานะครับตั้งค่าในส่วนของลำโพงนะครับเสียงออกซ้ายขวาบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับซึ่ง Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด นะครับทำเหมือนกันนะครับ Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ทำเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับให้ไปที่ลำโพงนะครับมุมมุมขวาล่างนะครับคลิกขวานะครับคลิกขวามุมขวาล่างรูปลำโพงเลือก Sound Setting นะครับเลือก Sound Setting นะฮะจากนั้น scroll เมาส์ลงมานะครับ scroll เมาส์ลงมาอ่าคุณจะเห็นคำว่า Mono Audio นะครับ Mono Audio นะครับก็คือการรวมเสียงซ้ายและขวานะอ่าเข้าด้วยกันเป็นเป็นช่องเดียวนะครับก็ให้เปิดตรงนี้นะครับให้เปิดตรงนี้นะครับเปิดทิ้งไว้นะครับเสียงจากลำโพงออกด้านซ้ายด้านเดียวนะครับก็จะออกทั้งซ้ายและขวานะครับบนช่องของแจ็ค สามจุดห้า นะครับที่คุณเสียบเข้ากับตัวของเครื่องสเตอริโอนะครับรวมถึงตัวของสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วเราร้องเสร็จนะครับเราก็มาตั้งค่าเหมือนเดิมครับอ่าลองเสร็จเราก็ตามมาตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับคลิกขวา Sound Setting นะครับกดตรงของโมโนนี้ออกเป็นปิดนะครับเพื่อให้เสียงมันออกแค่ซ้ายขวาด้านใดด้านหนึ่งนะครับถ้าร้องคาราโอเกะนะครับแนะนำเปิดปุ่มนี้เพื่อที่จะให้เสียงออกทั้งซ้ายและขวาของลำโพงนั่นเองนะครับในเรื่องของการแนะนำนะครับเว็บไซต์ที่ร้องคาราโอเกะในตอนนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับกด เอฟ สิบเอ็ด เพื่อทำการขยายจอย่อจอนะครับปุ่มแดงตัวนี้เพื่อทำการลดเมนูและเลื่อนเมนูขึ้นนะครับสำหรับการร้องเพลงเรียบร้อยเราก็ทำการกดกากบาทออกได้เลยนะครับกากบาทออกได้เลยได้เหมือนกันนะครับในการใช้งานร้องเพลงนั่นเองนะครับ